ດຽວຈະຄ່ອຍພາຍ່າງໄປເລື້ອຍໆເນາະ ວັນເສົາອາທິດຄົນຈະແຮງມາຫຼາຍນະ ອັນນີ້ລົດມະພ້າວນະ ໂອເຄ ຮ້ານນີ້ເລີຍ ຜູ້ໃດໄກໄປໄກມາມາແວະຊີມได้นะทุกคน ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ Padubdin อยู่ที่แคมของที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ช่วงนี้ฮั่นทางนครหลวงเวียงจันทน์ฮั่นค่อนข้างจะมีการจัดงานอ่าเรื่อยๆเนาะทุกคน แล้วก็มีสถานที่ที่เพิ่นจัดงานหลากหลายเลยบ่ว่าจะอยู่แถวแคมของอยู่แถวไอเต็กหรือว่าอยู่สถานที่อื่นๆ ห้างอื่นๆ ก็มีการจัดงานกันเรื่อยๆเนาะ เนื่องจากว่ามาตรการการผ่อนผันอ่า อ่าเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยทุกคนได้ผ่อนผันลงหลายเติบนะแล้วก็ช่วงนี้ก็เลยให้ทางนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็เมืองอื่นแขวงอื่นทางประเทศลาวเราก็น่าจะมีการจัดงานกันเช่นเดียวกันนะตอนนี้ Padubdin ก็ย่างอยู่บริเวณแถวๆแคมของ ซึ่งมื้อนี้ฮั่นอยู่ที่แคมของก็จะมีงานประเพณีสืบสานสีมือแม่เนาะที่เพิ่นหาก็เริ่มจัดขึ้นในมื้อนี้จนไปฮอดวันที่ แปด ของเดือน สาม หรือว่าเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสอง นี่เนาะเดี๋ยว Padubdin จะพาทุกคนไปย่างเที่ยวชมเมืองในงานเนาะเห็นว่าจะมีอ่าห้านที่มาขายเครื่องมาขายของอยู่ของกินนะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ห้านนี่แหละทุกคนอยู่ในงานนี่ก็น่าจะมีอาหารที่หลากหลายเลย เดี๋ยว Padubdin จะพาทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งในงานนะตะเวนกำลังสิตกดินแล้วทุกคน มื้อนี้ก็เลขออกเนาะก็จะมีขายเลขหลายเลย เลขสิออกอย่างเนาะสาวมื้อนี้ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานเลขก็ออกไหมล่ะบ่แม่นเมื่อวานก่อนได้เนาะมื้อนี้ฮันเลขสิออกหยังอันนี้ออกตลอดเลย
เรื่องวันนี้ก็ออก
เอาเลขแมงกะเบอร์
เอาหมดน้ำเลยบ่เอาซุ่มซุ่มหมดทุกตัวเนี่ย
อ่าซุมหมดทุก
ซุ่มหนึ่งเก้าห้าเก้าเก้าเก้า
โอเคซุมหนึ่งเก้าห้าเก้าครับเอารถ
ตัวเท่าใด
เอาโตละพันกีบอะลองเบิ่ง
ประมาณ
เดี๋ยวซื้อเลขก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะพาไปย่างรอเบิ่งงานเลย งานจะอยู่ด้านหน้าหันได้เท่าไหร่
สอง
สิบสองพันก็คือออกมายาวแท้ทั้งหมดเท่าไหร่ก็สามสิบสองพันสิวะ
สามสิบสี่
เออสามสิบสี่พัน <laughs> นึกว่าจะซูมได้น้อยโต <laughs> บ่เป็นอย่างนะบางทีอาจจะถือก็ได้
โดย
เออ
ไปแต่แสนมา
มีเงินใบน้อยทอนปะ บ่มีใบน้อย
ไม่มีใบนอก
บ่มี มื้อนี้เลขออกนะก็จะขายเลขกันเต็มเลย อยู่ตามแคมทางเส้นต่างๆ ก็จะมีขายเลขกันหลาย เดี๋ยวผู้สาวกำลังหาเงินทอนอยู่ บ่มีเงินใบน้อย ปกติ Padubdin ก็บ่ค่อยซื้อเลขแหละแต่ว่าดนๆก็แบบว่าซื้อพอเป็นแบบ
สามสิบสี่ทอนหกสิบหก
ขอบใจ เอ่อ เดี๋ยวสิย่างไปเลาะเบิ่ง ในงานเนาะว่าจะมีอาหารการกินหยังแหน่ ขายเลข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 เต็มหมดเลย อ่า ตอนนี้อยู่ที่ประเทศลาวเรานี่ อาชีพขายเลขก็เป็น <laughs> ก็เป็นอาชีพหนึ่งเลยได้เนาะบางคนเขาเจ้าก็ขายเลขเลย เนื่องจากว่าอยู่ที่ประเทศลาวเราตอนนี้หั้นจะมีเลขออกสามเทื่อต่ออาทิตย์เนาะจะมีออกวันศุกร์วันจันทร์แล้วก็วันอิหยังสามเทื่อหรือสี่เทื่อบ่ Padubdin ก็บ่ฮู้นะปกติดังที่ได้เว้ามานะก็บ่ค่อยได้ซื้อบ่ค่อยได้ลิ้นปานใดนะแต่ว่า บางครั้ง Padubdin มาย่างเลาะถ่ายวิดีโอก็จะซื้อให้มันเป็นสีสันหน่อยหนึ่งว่าซั่นซะ <laughs> ก็ลองซื้อลองหมานบางทีอาจจะถูกสี่ร้อยล้านก็ได้เนาะ หนึ่งพัน กีบถ้าเป็นเลขหกโตหั้นจะได้สี่ร้อยล้านเนาะ แล้วตอนนี้เห็นว่าเลข อ่าหกโตหั้นสามารถซื้อได้อ่า ห้าพัน กีบนะ ก็คือถ้าถูกทั้ง ห้าพัน กีบมันก็โอ้ได้หลายร้อยล้านเลย หนึ่งพัน กีบได้สี่ร้อยล้านก็คูณไปนะ <laughs> ก็เลยมีคน อ่าทดลองซื้อกันเป็นจำนวนหลวงหลายในแต่ละมื้อหั้น เดี๋ยวจะย่างเข้าไปเบิ่งในงานเนาะทุกคน งานอ่าประเพณีสืบสานสีมือแม่ว่าซั่น นะ อ่าน่าจะ เน้นเป็นเรื่องอาหารการกินเนาะในงาน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าจะมีอาหารแนวใดแด่มีอาหารหลากหลายแนวใดน่าจะเน้นเป็นอาหารลาวบ่อาหาร เวียดบ่อาหารจีนเนี่ยนะเดี๋ยวเราก็ไปลองเบิ่งกัน
อันนี้ตัดมาบ่
ด้านหน้างานท่านจะอยู่ลุ่มพุ่นเนาะแต่ว่าประเด็นจะย่างเข้า อ่าแถวแถวทางหัวงานทางนี้ ไปลองเบิ่ง มื้อนี้ท่านเป็นมื้อทำอิฐเนาะดังที่ประเด็นได้เว้ามาเนาะเป็นมื้อวันที่สี่ เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสองเนาะงานนี้ก็จะมีไปจนฮอดวันที่แปด เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสองนะก็จัด ประมาณสี่หาห้ามื้อนี่แหละที่เพิ่นจะจัดอยู่นี่นะก็มีอาหารหลากหลายอันนี้เป็น จืนเขียดได้นี่โอ้ มีจืนเขียดจืนแมงไม้จืนอีหยังก็มี มีครบเลย เราสามารถซื้ออาหารห้านใดก็ได้แล้วก็ไปนั่งกินอยู่เครื่องกลางนะ อยู่ที่เครื่องกลางของงานของเดินนี่ก็จะมี อ่าเป็นโต๊ะเป็นอย่างให้ลูกค้าสามารถซื้อแล้วก็ไปนั่งกินได้ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນອາຫານທີ່ເພິ່ນເຮັດສຳເລັດຮູບແລ້ວກໍວາງໄວ້ເປັນຖາດເປັນຖາດนะครับก็สามารถเลือกได้ ซื้อกลับบ้านก็ได้ทุกคนซื้อนั่งกินอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวจะคอยพาย่างไปเรื่อยๆเนาะ อยู่ทางในพุ่นน่าจะมีเพลงเดี๋ยว PadubDin อาจจะบ่ได้เว้าหยังถ้ามีเพลงนะ บ่ใดบ่มีเพลงก็จะลองเว้าไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็น ข้าวปุ้นใช่ปะ ข้าวปุ้น อันนี้จะเป็นยำจีน ยำจีน มื้อที่ PadubDin มาถ่ายวิดีโอนี่จะเป็นตอนแลงของมื้อวันศุกร์เป็นมื้อทำอิฐที่ได้เว้ามาเนาะมื้อวันเสาร์กับมื้อวันอาทิตย์นี่คนหลายแน่นอนเนาะทุกคน ผู้ใดได้เบิ่งวิดีโอนี้แล้วก็ทันมาเที่ยวงานนี่ก็มาเที่ยวกันได้นะทุกคนแคมของโดยโดยปกติแล้วคนก็จะหลายอยู่แล้วเนาะยิ่งถ้าเพิ่นมีงานมีอย่างแนวนี้แล้ว คนแฮงมาหลายนะ หอยแลมโบ้ หอยแลมโบ้คือหอยปากกว้างนะ
บ่แม่นหอยนาเจ้า
อ๋อหอยนา อ๋อ หลากหลายเลยขอให้ได้ขายมันเด้อ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นกุ้งเนาะเป็นกุ้งเต้นนะทุกคน ก็จะยังแบบนั้นนี่เลย กุ้งเต้น <laughs> ก็มีอาหารหลากหลายเลยเนาะอาหารบางอัน PadubDin ก็บ่ฮู้แหละ PadubDin เป็นคนบ่ถนัดเรื่องอาหารปานใดก็เลยบ่ค่อยจะฮู้อันใดเป็นอันใดอันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเล เอ
เบื้องซ้ายหูเบื้องซ้าย
กระแลมกระแลมมะพร้าว <laughs> อันนี้ขายแนวไหน
สิบพันกีบ
ห่อละสิบพัน เอาให้ห่อหนึ่งเลยแนบสาลีนะทุกคน PadubDin มักกิน <laughs>
ขอบใจหลาย
ขอบใจ ງານປະເພນີສືບສານສີມືແມ່ນະທຸກຄົນ ຄັ້ງທີ່ໜຶ່ງ ເປັນນ້ຳອີຫຍັງກະ
ອັນນີ້ຈະເປັນເດົາຫອມດາວດີ
อ๋อ ເຫຼົ້າ ເອີຍ <laughs> ເຫຼົ້າໝາກໄມ້ ອ່າ ຄຶກຄື້ນເລີຍເນາະ ມີຄົນມາທ່ຽວກັນຫຼາຍເດ້ ມື້ວັນເສົາອາທິດຄົນຈະແຮງມາຫຼາຍນະ ກໍມີຮ້ານມາເປີດຫຼາຍອີ່ຫຼີນະທຸກຄົນ ຮ້ານອາຫານນະ ຍາວມາຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນເລີຍເນາະ ຍາວມາເລື້ອຍໆນີ້ PadubDin ກໍຍ່າງເລາະຖ່າຍມາເລື້ອຍໆ ຕອນນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະ ອ່າ ໂຟກັສອັນໃດລະ <laughs> ເນາະ ມີຂອງຂາຍຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ ເປັນແນວກິນຫັ້ນນະທຸກຄົນ ທັງກິນຫຼາກຫຼາຍອີ່ຫຼີ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະໂຟກັສຕົວໃດ ຍ່າງເລາະມາເລື້ອຍໆ ອ່າ ມີໂຕະໃຫ້ນັ່ງແບບນີ້ນະ ອ່າ ສັ່ງແລ້ວກໍມານັ່ງກິນໄດ້ ອັນນີ້ກໍແມ່ນກະແລັມນະ ກະແລັມຄືກັນ <laughs>
ชิมได้เด้อ
ເລີຍ ອັນນີ້ໂຣຕີ ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນຈືນລູກຊີ້ນໄດ້ບໍ່ ເດີຍ ຮ້ານຍາວມາສຸດຢູ່ที่เลยนะ อันนี้ก็เป็นกุ้งปิ้ง <laughs> เดย กับเท่าไหร่กุ้งนี่ อ๋อ มันจะเฮ็ดปิ้งสดๆอยู่นี่เลยนะ แล้วก็ถ่ายแบบนี้ <laughs> ใช่ เดี๋ยว PadubDin จะย่างกลับไปอีกฟากหนึ่งอีกเบื้องหนึ่งของงานเนาะ ก็มีห้านหลากหลายเดี๋ยวเดี๋ยวจะย่างเลาะไปเรื่อยๆ เห็นมะข้ออีกแล้วเนาะ เห็นมะข้อได้ไหนซื้อตลอดเลย เปื่อยดีอยู่หวะ เปื่อยดีอยู่หวะ
มันมันแก่
มันมันวะ ทงเท่าไหร่
ผมไม่คิดว่าที่
เอาให้ทงหนึ่ง เห็นแล้วก็ต้องซื้อตลอดเลยมะข้อนี่
ตั้งเข้า ได้เข้า
ขอบใจ ไส้อั่ว กะหล่ำตัดมีสองบอลนะ <laughs> อันนี้ก็กะหล่ำตัด สบายดี มันมีสองสองห้านหวะ
สอง
เมื่อกี้นี้เห็นอยู่ห้านหนึ่งทางพุ่นนึกว่ามีแต่ห้านเดียวนั้น อ๋อ เลย อันนี้เห็นเป็นเจ้าของห้านนี่แหละเพิ่นที่บอกว่าดับดินนะ คันคันเพิ่นมาบอกว่าดับดินว่ามีงานก็บ่ฮู้ว่ามีงานได้นี่ เออ อ๋อ อันนี้ขายทางทรงนำขายทางย่อยนำแม่นบ่
เป็นโรงงานเลย
เป็นโรงงานเลย
ส่งทั่วประเทศ
ส่งส่งทั่วอ๋อส่งให้ทั่วประเทศ อันใดแซ่บอันใดคนกินหลาย เอาข้าวอ๋อโอเค อ่าจะตัดอันนั้น อ๋อคือตัดง่ายแท้นึกว่าสิอันนึกว่าสิอันนั้นสิแข็งหลาย อ๋อ อันนี้เอาไว้ให้มันอันยดใส่มือหวะ อ๋อ เออเข้าใจเข้าใจนี่กะหล่ำตัดนะตัดง่ายๆนะ อันนี้รสมะพร้าวนะ โอเคเข้าใจได้เข้าใจขอให้ได้ขายหลายๆในห้างนี้เลยผู้ใดไกลไปไกลมามาแวะซีมได้นะทุกคน <laughs> เข้าใจกลับก่อน ได้ได้ได้อืมซูชิ ถ้าได้เป็นคนมากินซูชินะเห็นแล้วอยากกินตลอดเลย
คำสี่พันเด้อ
คำละสี่พัน
คำสี่พันเจ้า
อ๋อ ແລ້ວອັນນີ້ແມ່ນອີຫຍັງອັນນີ້
ตัวนี้ไม่เป็นข้าวหมูโทกระสึตัวนี้ตัวนี้เห็ดไว้โซ
อ๋อว่ะ
ข้าวแล้วเห็ดใหม่
อ๋อเด้อเด้อเด้ออันนี้สองมันสุกหมดวะอันนี้ก็สุกวะ
ตัวนั้นดิบ
ดิบวะ
นี่ลนไฟแล้ว
อันนี้ลนไฟ
แม่สองครับ
อ่ะอันนี้สอง
โดยตำยำมี
อืมอันนี้อยากกินแต่มันดิบเนาะเฮาเลยบ่กินดิบ เอาอันนี้สองนะเอ้ยตอนนี้คนเริ่มมาหลายแล้วเนาะทุกคน บรรยากาศ เท่าไหร่เอ๊ะขอบใจขอบใจ อาหารสดๆนะตอนนี้แบตใกล้สิหมดแล้วนะทุกคน PadubDin ได้ย่างไปบ่แน่ใจว่าสิท้ายฮอดใส่เลย <laughs> ลืมสากแบตไว้ ขนมอีหยังอ๋อได้มาข้อหน่วยบางใหญ่ <laughs> แล้วก็ซื้อ
อ่าจบไปแล้วเนาะสำหรับบรรดาเสียงเพลงงามๆของพวกเราเนาะที่ว่าได้เปิดให้แก่บรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติเนาะบ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายที่เข้ามาจากงานประเพณีสืบสานฝีมือแม่เนาะในครั้งที่หนึ่งของพวกเราในปี
แจ่วปลาเค็มปลา
สองพันยี่สิบสอง
ปลาแห้งนะ
ในครั้งนี้เนาะถือว่าเป็นอีกอ่าวาระหนึ่งแน่นอนเนาะที่ข้าพเจ้าได้ว่าตั้งแต่ต้นแล้วว่างานของพวกเราแน่นอนเกิดขึ้นบ่ได้เนาะก็คือบรรดาผู้ให้การสนับสนุนต่างๆของพวกเรานี่เนาะสั้นๆต่อไปเนาะขอเชิญเนาะบรรดาท่านผู้ที่มาเที่ยวชมในงานของพวกเราในครั้งนี้เนาะสามารถเข้ามานั่งอยู่ที่ตั้งของพวกเราได้เนาะเพราะว่าจากหน่อยพวกเราจะมีกิจกรรมเนาะเป็นการถามตอบหรือว่าเป็นเกมต่างๆเนาะเพราะว่าพวกเราอยากขออนุญาตแจกเป็นเสื้อเป็นซิมและเป็นบิ๊กเนาะที่เพิ่นได้ให้การสนับสนุนของพวกเราสามารถเข้ามาร่วมกับพวกเราได้เด้ออยู่ในนี่เนาะหากกันสั้นผู้ใดที่อยากจะรู้ว่าคำถามต่างๆที่พวกเขาจะเอามานำอ่าถามบรรดาท่านที่อยู่ในนี่เนาะสามารถรับฟังได้เนาะแน่นอนว่างานในครั้งนี้ก็คือแมนอ่างานของพวกเขาก็คือ
ทุกคนตอนนี้ PadubDin ก็ย่างกลับมา ทางบริเวณด้านทางเหนือเนาะของงานที่เพิ่นจัดหั้นนะก็มีห้างฮ้านที่มาเปิดเป็นบูธร้านอาหารเนาะหลากหลายเลยหลายอีหลีเนาะบ่ว่าจะเป็นอาหารลาวอาหารจีนอาหารนานาชาติอาหารอิหยังก็มีเนาะก็มีทุกอาหารทุกเมนูเลยก็มาหาซื้อหาซิมกันได้นะทุกคนเด้มีทางหมากไม้มีทางอิหยังก็มีเลย <laughs> เออตรงนี้ขายทุกสิ่งทุกอย่างเนาะโดย เดี๋ยวปิ้งไก่ทาดหลวงว่าซั่นทาปลาแดกว่าซั่น <laughs> ก็มีอาหารหลากหลายอีหลีเนาะทุกคนก็ดังที่ได้เว้ามาอันนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐของที่งานที่เพิ่นจัดขึ้นเนาะก็จะจัดไปจนฮอดวันที่แปดเนาะผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยวมาชมงานกันได้มาย่างเลาะซิมอาหารการกินเนาะมาเบิ่งบรรยากาศกันได้เนาะทุกคนที่แคมป์ของนครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้เนาะตอนนี้แบตกล้องประดับดินหันใกล้สิหมดแล้ว <laughs> เนื่องจากว่าแบตอีกก้อนหนึ่งหันประดับดินสากมาแล้วมันสากบ่เข้าหรือจังใดนี่แหละเนาะก็เลยตอนนี้ยังเหลือแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ก็คิดว่าแบตน่าจะดับในไวๆนี้เนาะทุกคนถ้าวิดีโอนี้จบลงประดับดินก็จะถือโอกาสลาทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งต้องขออภัยเนาะถ่ายบ่ได้ทั่วถึงงานปานใดเนื่องจากว่าแบตหมดเนาะก็ไปพบกันวิดีโอต่อไปบางทีมื้อวันอาทิตย์เนาะมื้อวันอาทิตย์คนน่าจะหลายพอสมควรเดี๋ยวประดับดินจะกลับมาถ่ายงานแห่งนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้ประดับดินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อสบายดีเด้อนี่มันขายน้ำ <laughs> อ๋อสีดาเหมือนร้านเดียวที่ไปขายอยู่ไอเต็กหรออ๋อเขาไปซื้อสามโลมื้อนั้น <laughs> กินยังบ่ทันหมดเถอะ <laughs> กินยังบ่ทันหมดเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจเข้าใจคนหลายหลายทุกคนอาหารก็มีหลากหลายนะมีหลายแนวให้เลือกนะแล้วก็มีแต่อาหารแซ่บๆทั้งนั้นเนาะคนก็เลยว่ามาเลาะหลายนี่ประดับดินก็จะเดินทางกลับแล้วทีนี้แบตกล้องถ่ายโกโปรเนาะบด <laughs> ตอนนี้เอาโทรศัพท์ถ่ายก็ซื้อก็ซื้อแนวอยู่เนาะกินได้หลายอันเติบเนาะเดี๋ยวสิกลับไปกินอยู่เฮือนคนหลายๆตอนนี้เลยเออวันนี้บอลจอดรถจักรบอลจอดรถจักรเต็มเลยคนมาหลายนะมื้อวันเสาร์มื้อวันอาทิตย์คนแหงจะมาหลายนะก็ผู้ใดอันนั้นก็มาเที่ยวกันได้ได้ทุกคนนะมันจะมีจนฮอดวันที่แปดพุ่น